รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หารือธนาคารโลกต่อยอดความร่วมมือเมืองคาร์บอนต่ำ ควบคู่กับการสร้างการจ้างงานและการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในระดับพื้นที่ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ร่วมหารือกับนายอเจบังกา ประธานธนาคารโลก ในการประชุมสภาเศรษฐกิจโลก World Economic Forum Annual Meeting 2026 ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ควบคู่กับการเตรียมความพร้อมของประเทศไทย ในการเป็นเจ้าภาพการประชุมประจำปี สภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ และกลุ่มธนาคารโลกในเดือนตุลาคมนี้ ทั้งสองฝ่ายยังได้หารือแนวทางการต่อยอดความร่วมมือในโครงการสำคัญ เช่น โครงการพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำ และโครงการสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ ซึ่งมุ่งยกระดับจังหวัดสระบุรี สู่ต้นแบบเมืองคาร์บอนต่ำ ควบคู่กับการสร้างการจ้างงาน และการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนในระดับพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้เข้าหารือกับกรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เกี่ยวกับความคืบหน้า และแนวทางการเตรียมการจัดการประชุมประจำปี สภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ และกลุ่มธนาคารโลกในประเทศไทย โดยกรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ได้กล่าวชื่นชมประเทศไทยในการนำเครื่องมือดิจิทัล มาใช้ส่งเสริมการเข้าถึงการบริการทางการเงิน การบริการภาครัฐ การยกระดับทักษะแรงงาน